สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาทำขนมโคกันนะคะ ขั้นตอนแรกเนี่ยเราก็จะมาขูดมะพร้าวค่ะ ขูดให้เป็นเส้น ฝอยๆเล็กๆสำหรับทำไส้ขนมโคนะคะ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะเอาน้ำตาลปี๊บเนี่ยมาเคี่ยวนะคะ เคี่ยวให้เป็นน้ำเชื่อม โดยใส่น้ำลงไปนิดนึง แล้วก็เคี่ยวไปเรื่อยๆ จนมันเดือด แล้วเราก็ เอามะพร้าวที่เราขูดไว้เนี่ยมาผสมคนให้เข้ากันนะคะ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะเอาแป้งข้าวเหนียวมาผสมกับน้ำ ซึ่งทางเราอยากให้ขนมมีสีสันก็เลยเอาน้ำแดงเฮลบลูบอยมาผสมนะคะ จากนั้นเราก็จะปั้นปั้นนวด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 จนมันสีทั่วถึงกัน เราก็จะหยิบออกมานิดนึงตามขนาดที่เราอยากได้นะคะ เอามาแผ่ แล้วเราก็ตักไส้ที่เราทำเอาไปห่อไว้นะคะ ห่อให้ทั่วค่ะ เดี๋ยวตอนที่ต้มเดี๋ยวไส้มันจะปริออกมาค่ะ ขั้นตอนถัดไปนะคะ เราก็เอาขนมที่เราปั้นไว้เนี่ยไปต้มในน้ำเดือดนะคะ รอจนสุก จะรู้ได้อย่างไรว่ามันสุก เราก็สังเกตว่าเมื่อมันสุกเนี่ยมันจะมีสีขาวขุ่น แล้วก็จะลอยขึ้นมาเหนือน้ำค่ะ จากนั้นเราก็เอาขนมที่สุกแล้วเนี่ยเอามาพักไว้ ในน้ำเย็นนะคะ เพื่อที่จะไม่ให้ชิ้นเนื้อมันติดกัน ขั้นตอนสุดท้ายเราก็เอาน้ำกะทิที่เราทำไว้เนี่ยมาราดบนขนม ก็เป็นอันเสร็จพิธีนะคะ แต่ถ้าจะให้ดียิ่งขึ้นก็จะโรยด้วยงานะคะ เพื่อความสวยงามและความหอม